ณทีฆมายุงละพเตทเนนะแปลว่า คนไม่ได้อายุยืนเพราะทรัพย์สมบัติ คนอายุยืนยงดำรงศรี ใช่เพราะมีสินทรัพย์นับถนอม ความมีเงินมีทองเป็นของปลอมช่วยหล่อหลอมภายนอกเพียงหลอกตา ที่อายุยืนยาวไม่เศร้าหมอง บุญประคองสืบชาติวาสนา เพราะบุพเพสร้างสมอบรมมา จึงมีอายุยืนน่าชื่นใจ พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดและกวีเอกจังหวัดระยองประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ คุณสัญญารู้จัก วัดหมูเป็นครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. 2495 เพราะว่าสมัยเป็นเด็ก บ้านที่อาศัยอยู่ในเยื้องกับวัดอินทรามใต้ เป็นเด็กที่ชอบท่องเที่ยวไปตามเรือกสวนและชอบว่ายน้ำเกาะเรือโยงเป็นชีวิตจิตใจในคลองบางหลวงที่อยู่ใกล้บ้าน บางครั้งก็หนีเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆเพราะว่าเพื่อนสมัยเป็นนักเรียนนั้นชั้นประถมน่ะมีมาก เป็นทั้งลูกชาวสวนชาวนาลูกพ่อค้าจนถึงเด็กวัดต่างๆ ที่พระนำมาฝากให้เล่าเรียนในโรงเรียนแล้วก็เรียนชั้นเดียวกัน รวมคนในพื้นที่ใกล้เคียงตั้งแต่วงเวียนเล็กวงเวียนใหญ่ถนนเทิดไทยจรดท่าน้ำภาษีเจริญ สายท่าพระก็ไปบางแค ก็เลยรู้จักภูมิประเทศแถบนั้นเป็นอย่างดีมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง10 ขวบด้วยซ้ำ ว่าเป็นสวนเป็นป่าร่มรื่นไปหมด อีกทั้งคุณสัญญาเป็นคนชอบเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ฟังเทศน์ฟังธรรมมาตั้งแต่จำความได้ก็เลยชอบท่องเที่ยวเข้าวัดไหว้พระมาตลอด ทั้งยังได้เจอพระเกจิอาจารย์ซึ่งต่อมาได้มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย ตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นพระผู้น้อยมาก่อน เคยฟัง เรื่องที่เกี่ยวกับ ปาฏิหาริย์นี่จากคำเล่าลือจากปากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เชื่อถือได้ แล้วท่านก็ได้รับฟังมาจากบรรพบุรุษของท่านมาเล่าขานกันสืบทอดมาอีกที ก็เพราะว่าเป็นคนพื้นที่ ดั้งเดิม เรื่องราวต่างๆกำลังจะสูญหายไปตามกาลเวลาอย่างน่าเสียดาย ถ้าหากว่าคุณสัญญาไม่เอามาเล่า เรื่องมันก็อาจจะยุติลงแค่นี้ก็เป็นได้ คือในรัชสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาได้มีชาวจีนอพยพมาอยู่ในราชอาณาจักรไทยเป็นจำนวนมาก ยิ่งในยุคสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ยิ่งมีชาวจีนเพิ่มจำนวนเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารกระจายไปในเมืองธนบุรีแทบทั่วทุกหัวระแหง จับจองเป็นเจ้าของที่ดินก็ไม่น้อย บ้างก็ยึดอาชีพค้าขาย บ้างก็ทำไร่ผักทำสวนบ้างก็เลี้ยงหมูเป็ดไก่ และในจำนวนนี้ก็มีจีนอู ที่ยึดอาชีพเลี้ยงหมู รวมทั้งตั้งแผงขายหมูล่องเรือขายหมูแล้วก็ฆ่าหมูเองมาตลอด จีนอูนั้นตั้งรกรากบ้านเรือนอยู่ริมน้ำตำบลปากคลองภาษีเจริญ มีอาชีพหลักก็คือเลี้ยงหมูและตั้งโรงฆ่าสัตว์ในบริเวณเดียวกันนั่นเอง การสัญจรค้าขายหมูชำแหละก็ไปด้วยเรือพาย พายไปตามคลองภาษีเจริญติดต่อคลองบางหลวง ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ และจีนอูก็ยึดอาชีพนี้มาโดยตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อลงมาจนกระทั่งถึง จีนอูเข้าสู่วัยชรา จึงได้คิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษที่ตัวได้ฆ่าหมูที่เลี้ยงแล้วก็ออกไปกว้านซื้อ ตายไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัว เรื่องบุญเรื่องบาปนี้ส่วนมากแล้วคนวัยชราใกล้ตายเนี่ยมักจะได้คิด แต่เมื่อยังมีลมหายใจอยู่พอสร้างบุญไว้ประทังบาปได้บ้าง ซึ่งก็แน่ละว่าลบล้างกันไม่ได้หรอกแต่ว่าก็พอช่วยได้ ในวัยชรามีเรื่องเล่ากันว่าจีนอูนั้นไม่ใช่คนไร้ศีลธรรมเสียทีเดียว เพราะการค้าขายพายเรือไปตามลำคลองตั้งแต่ภาษีเจริญมาตามคลองบางหลวงนั้นต้องผ่านวัดนับไม่ถ้วน ยามเช้าก็ได้เห็นพระบิณฑบาตได้เห็นชาวบ้านใส่บาตรทุกวัน ก็ได้ยินคำถามว่า วันพระยังจะฆ่าหมูอีกเหรอ อะถึงได้เอาเนื้อหมูมาพายเร่ขายไม่เว้น ทุกวันพระเลยอ่ะ ระวังเถอะนรกจะกินหัว มนุษย์เราเมื่อยังมีบุญติดตัวมาอยู่บ้างก็ย่อมได้คิด ยิ่งช่วงที่จีนอูกำลังคิดถึงความตายด้วยแล้ว ตัวก็ย่อมคิดมากว่าเมื่อตายไปคงจะต้องไปเกิดเป็นหมูให้เขาฆ่าชดใช้กรรมไม่รู้กี่ภพกี่ชาติถึงจะพ้นกรรมเก่า เมื่อเกิดวิตกอย่างนี้จีนอูจึงได้ให้ลูกหลานช่วยพาลงเรือ พายไปปรึกษาพระที่มีผู้เคารพเลื่อมใสในยุคนั้นซึ่งก็ตรงกับสมัยรัชกาลที่สองพระองค์เพิ่งจะครองราชย์ และวัดที่ลูกหลานได้พาจีนอูมาก็คือวัดอินทารามใต้ ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมและขอคำปรึกษาเรื่องการแก้กรรม ที่ตัวเองทำมาตลอดตั้งแต่เด็กจนมาถึงวัยชรา พระอาจารย์ผู้เทศก็ได้ให้คำแนะนำว่าการสร้างวัดเท่านั้นที่เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งกว่าการสร้างบุญใดๆทั้งสิ้น เมื่อได้รับการแนะนำมาอย่างนั้นจีนอูจึงกำหนดเอาว่าน่าจะเอาสถานที่เลือกสวนเลี้ยงหมูและ โรงฆ่าหมูนี่แหละ เป็นที่สร้างวัดถวายแก่พระพุทธศาสนาก็แล้วกัน จากนั้นก็ได้ดำเนินการสร้างด้วยทุนทรัพย์เกือบทั้งหมดของตัวเอง หลังจากที่แบ่งปันให้ลูกหลานได้ทำทุนค้าขายเป็นสัดเป็นส่วนไปแล้ว ก็สร้างพระอุโบสถขึ้นหนึ่งหลัง และกุฏิพระตามจำนวนที่ไปนิมนต์พระวัดต่างๆมาดูแล ตลอดจนชาวบ้านในบริเวณนั้นที่อยากจะเข้ามาบวชก็เอา ครั้งนั้นจีนอูได้ออกทุนหล่อพระประธานในพระอุโบสถ โดยมีชาวบ้านที่ใจบุญก็ออกทุนทรัพย์สมทบกันอย่างมากมาย เป็นพระปางมารวิชัยโดยหาช่างปั้นแบบหุ่นที่มีฝีมือในยุคนั้น ดำเนินการปั้นก่อนที่จะหล่อเททอง เป็นรูปปั้นแบบที่สวยงามอย่างไม่มีที่ติทีเดียว ต่อเมื่อได้เลิกเททองไปแล้วและหลังจากแกะพิมพ์ออกมา ก็ให้เป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งแก่เหล่าบรรดาชาวบ้านและพระภิกษุที่มาร่วมงานในพิธีเททองหล่อพระประธาน เมื่อได้เห็นประจักษ์ตาว่าพระพักตร์พระพุทธรูปพระประธานที่เพิ่งหล่อนั้นเหมือนหมูแทนที่จะงดงามตามพระพักตร์ที่ปั้นเป็นแบบ เรื่องนี้สันนิษฐานกันว่าเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จีนอูได้ดำเนินการสร้างวัดหล่อพระประธานนั้น เป็นเงินที่แลกมาด้วยชีวิตเลือดเนื้อของหมูมานับจำนวนไม่ถ้วน ฟ้าดินจึงได้บอกกล่าวให้รู้แจ้งดังปรากฏ เมื่อพระพุทธรูปพระประธานท่านเป็นอย่างนี้ก็เลยมีการประชุมหารือกัน และได้เชิญพระผู้รู้มาทำการตั้งปรำพิธีบวงสรวง ขออำนาจพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมคือพระพุทธตัณหังกร มาถึงวงพระเจ้าห้าพระองค์และพระพุทธโคดมองค์ปัจจุบัน ตลอดจนเทพพยดาฟ้าดินเพื่อจะดำเนินการสร้างหล่อพระประธานองค์แรกขึ้นมาใหม่ กระทั่งหล่อได้สำเร็จคือพระพุทธโคดมที่ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ล้ำหน้าสุด ในชั้นล่างจาก พระพุทธเจ้า28พระองค์ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดอัปสรสวรรค์ ในรัชกาลที่3เจ้าจอมน้อยสุรานากงธิดาของพระยาพลเทพฉิม สถาปนาวัดหมูขึ้นมาใหม่ภายหลัง จากหนังสือศิลปินละครไทย ได้กล่าวชมเจ้าจอมน้อยท่านผู้สถาปนาบูรณะวัดหมูนี้ขึ้นมาใหม่ว่าเธอช่างงดงามเหมือนนางอัปสรมาแต่สวรรค์ วัดนี้จึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดหมูมาเป็นวัดอัปสรสวรรค์ เพราะเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบูรณะปฏิสังขรณ์อีก พอทรงปฏิสังขรณ์สำเร็จแล้วก็พระราชทานนามว่าวัดอัปสรสวรรค์ และได้พระราชทานพระปางฉันสมอมาประดิษฐานไว้ในวัดนี้ด้วย ต่อมาพระวชิระกวีรอดเดิมอยู่วัดสุวรรณารามคลองบางกอกน้อย ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสได้จัดการสร้างศาลาการประเรียนขึ้นหนึ่งหลัง นอกจากนี้ทายกทายิกาและผู้ปกครองดูแลวัดก็ได้ปฏิสังขรณ์อีกบ้างเหมือนกัน แต่เป็นการเล็กน้อยไม่ทั่วถึงเสนาสนะจึงชำรุดทรุดโทรมลงโดยลำดับ จนกระทั่งถึงสมัยพระพุทธยากร อุปติโสเจริญเป็นเจ้าอาวาส ทางวัดได้มีการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่คือปฏิสังขรณ์พระอุโบสถที่ชำรุดลงนั้นให้ดีขึ้น ด้วยเงินทองของทายกทายิกาทั้งหลายช่วยกันบริจาคมากบ้างน้อยบ้าง สิ้นงบประมาณ 30,000 บาทเศษกับได้ปฏิสังขรณ์เสนาสนะขึ้นอีกหลายหลัง ในยายนางสุนทางสุภูติได้สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมขึ้นหนึ่งหลัง และสร้างเขื่อนคอนกรีตตลอดหน้าวัดกับสร้างศาลาหน้าพระวิหารด้วยคอนกรีตอีกหนึ่งหลัง เจ้าจอมเพิ่มซึ่งเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่5ช่วยปฏิสังขรณ์ศาลาหน้าพระอุโบสถหนึ่งหลัง พระพุทธพยากร อุปติโสเจริญเจ้าอาวาสในระยะนั้นได้สร้างศาลาโถงขึ้นอีกหนึ่งหลังนับว่าเป็นเสนาสนะที่บริบูรณ์ขึ้นมาก สิ่งที่เป็นปูชนียวัตถุที่สำคัญเห็นจะได้แก่พระประธาน28องค์ในพระอุโบสถ เป็นพระหล่อปางมารวิชัยเหมือนกันหมดมีขนาดเท่ากันหน้าตักกว้าง1 ศอกสูงตลอดยอดรัศมี1 ศอก 4 นิ้ว พระพุทธรูปทั้งหมดนี้ประดิษฐานอยู่บนชุกชีเดียวกัน ในมณฑปมีพระพุทธรูปปางฉันสมอ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานมาประดิษฐานไว้หนึ่งองค์หน้าตักกว้าง15 นิ้วฟุตสูง20 นิ้วฟุต พระพุทธรูปปางฉันสมอนี้ท่านเจ้าอาวาสได้อัญเชิญไปเก็บรักษาไว้บนกุฏิ และนำองค์จำลองมาประดิษฐานไว้แทน เนื่องจากเกรงว่า ผู้ไม่กลัวบาปจะมาตัดพระเศียรนำไปขายให้พ่อค้าของเก่าที่รับซื้อแล้วนำออกนอกประเทศดังปรากฏอยู่เนืองๆตามวัดเก่าๆและสิ่งที่ได้รับพระราชทานคือพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเครื่องยศจอมพลทหารบก พระบรมรูปนี้ถูกลักขโมยไปตั้งแต่สมัยพระพุทธพยากรเจริญอาพาธใกล้มรณภาพ สมบัติชิ้นนี้ใครได้พบเห็นขอให้บอกผู้ครอบครองให้นำมาคืนวัดด้วยไม่งั้นจะกลายเป็นทายาทแห่งกรรมตามที่ผู้คนทุกยุคได้สาปแช่งเอาไว้ วัดนี้ไม่มีที่ธรณีสงฆ์ กับที่กันปนาตลอดจนผลประโยชน์ที่ขึ้นแก่วัดเพราะว่าเป็นที่สวน แค่บริเวณเดียวของจีนอูผู้สร้างวัดมีแต่ป่าช้าแห่งหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่เลี้ยงหมูและโรงฆ่าหมู ต่อมาได้ให้ผู้คนมาอาศัยปลูกบ้านเรือนอยู่ แล้วก็เก็บ ไม่ได้เก็บผลประโยชน์แต่อย่างใดไม่มีเรื่องเล่ากันว่าในยุคก่อนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองป่าช้านี่ผีดุมาก เคยมีผู้คนได้ยินเสียงหมูจำนวนนับร้อยนับพันตัวร้องอย่างโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เหมือนตอนที่กำลังโดนฆ่าอยู่เป็นประจำจนผู้คนที่ขวัญอ่อนต้องย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นมากต่อมาก ทั้งผีในป่าช้าที่โดนรุกล้ำก็ออกมาปรากฏขับไล่ผู้บุกรุกมาสร้างบ้านเรือนอยู่บ่อยๆ แต่ภายหลังภูตผีวิญญาณเหล่านั้นคงจะหมดเวรหมดกรรม ได้ไปผุดไปเกิดใหม่ อีกทั้งไม่มีศพที่ตายใหม่ๆมาฝังเพิ่มเติม เหตุการณ์เรื่องผีก็เลยจางหายไปจากป่าช้านั้น เพราะปัจจุบันกลายเป็นบ้านเรือนที่หนาแน่นอย่างที่ปรากฏอยู่ทุกวันนี้ วัดนี้เคยเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลก่อนๆทรงให้ความใส่พระทัย มาจนถึงรัชกาลที่5เคยให้ความสนพระทัยครั้งเสด็จประพาสคลองบางหลวงไปจนถึงวัดราชโอรสบางขุนเทียน ครั้งไปนมัสการเจ้าคุณเฒ่าวัดหนังก่อนเสด็จประพาสยุโรป และยังเคยแวะนมัสการพระพุทธรูปพระประธาน28พระองค์ ในพระอุโบสถวัดหมูแห่งนี้ทำความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดตลอดมา ยุคปัจจุบันวัดอัปสรสวรรค์กลายเป็นวัดที่เสื่อมโทรมลงไปมากด้วยขาดปัจจัยในการบูรณะซ่อมแซมถาวรวัตถุต่างๆอีกประการหนึ่งได้มีวัดที่เกิดเกจิอาจารย์ดังๆขึ้นมาในละแวกข้างเคียงก็เลยทำให้ผู้คนหันไปสนใจวัดนั้น จนกระทั่งลืมไปแล้วว่าเคยมีวัดที่มีประวัติการสร้างตลอดจนความเป็นมาที่น่าสนใจทางประวัติศาสตร์เช่นวัดอัปสรสวรรค์อยู่ในความคิดที่จะมาศึกษาเที่ยวชม และช่วยกันบูรณะถาวรวัตถุแห่งประวัติศาสตร์ของชาติให้ยั่งยืนสืบไปครับ คุณสัญญาผู้เล่าเรื่องนี้บอกว่าท่านที่ต้องการพ้นทุกข์พ้นบ่วงกรรม อยากจะบอกกล่าวกันสักนิดว่าการสร้างวัดบูรณะวัดได้บุญกุศลมากกว่าจะไปหาวัตถุมงคลหรือเกจิอาจารย์ดังๆตามคำโฆษณามาคุ้มครองตัวเอง สิ่งที่จะคุ้มครองป้องกันตัวท่านได้ในชาตินี้และชาติหน้าก็คือการสร้างวัด ช่วยกันบูรณะซ่อมแซมวัดด้วยความดีมีใจกุศลมีพระในหัวใจ เท่านี้ก็คือสิ่งที่จะช่วยให้พ้นทุกข์จริงแท้แน่นอน ด้วยเหตุและผลที่จะหาความจริงได้จากความคิดและบุญเก่าจากตัวของท่านเองครับ คนที่เคยไปวัดอัมพวันมาแล้วจะต้องรู้สึกตรงกันว่าได้รับความประทับใจอันเกิดจากความสะดวกสบายเรื่องห้องน้ำห้องส้วมเป็นพิเศษ เพราะว่าความเมตตาของหลวงพ่อ มีผู้สำรวจแล้วพบว่าวัดอัมพวันเนี่ยมีห้องส้วมถึง200กว่าห้อง วันนี้ จะเล่าเรื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญท่านพูดไว้ถึงเรื่องอานิสงส์ของการสร้างส้วมครับ ท่านบอกว่า วันนั้นน่ะเป็นวันอาทิตย์ที่ประเทศศรีลังกา อาตมาได้ร่วมไปกับคณะผู้แทนจากประเทศไทยองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกเขาจัดการประชุมกันที่นั่น มีผู้แทนชาวพุทธมาประชุมจากทั่วโลกมากมาย เขาก็พาไปชมอุทยานของประเทศศรีลังกาเขาให้ชมฟรี มีช้างเล่นกลมีช้างกินอาหาร กินโต๊ะเหมือนกับคนร้องรำทำเพลงได้แล้วก็มีลิงข้างบางชะนี วิหกนกร้องกึกก้องไปหมดในสวนอุทยานของประเทศศรีลังกา การไปชมอุทยานในนามของรัฐบาลศรีลังกาครั้งนี้ เอกอัครราชทูตพาไปไม่ต้องเสียอะไรอาตมาก็ไปกับพระ 4-5 องค์ พระที่เป็นนักศึกษาอยู่ประเทศศรีลังกาแล้วก็คณะของเราก็เดินเข้าไปถึงอุทยานแล้ว ตอนเช้าอาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระผู้มีฝีปากในการเทศยอดเยี่ยมเหมือนท่านปัญญานันทะของประเทศไทย จบพระไตรปิฎกจบหลักสูตรในการแสดงปาฐกถาธรรม เทศนาพาทีในประเทศศรีลังกาเก่งมาก ตอนเช้าท่านก็เลี้ยงอาหารเราซะอิ่มแปร่เลยไม่มีข้าวเรามีแต่โรตีเนย เราไม่เคยฉันก็ฉันซะเรียบเลย ท้องเสียสิอ้าว ท้องเสียสิมันจะคลอดแล้วปวดอุจจาระนี่เล่าตรงไปตรงมานะ ก็บอกกับพระที่ไปด้วยกันบอกหาส้วมให้ทีเหอะ ไม่ได้ฮะหลวงพ่อเดี๋ยวผมจะต้องรีบพาโยมไปเดี๋ยวเขาจะเลิก ตายจริงแล้วเราจะไปเข้าที่ไหนล่ะเหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่มีส้วมเลย แม่ ประเทศศรีลังกาเขาไม่สร้างส้วมที่สวนอุทยาน แล้วเราก็พูดภาษาไม่เก่งจะไปถามใครเขาล่ะพระหนีเลย4 องค์นี่หนีไปแล้ว บอกไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปพาโยมไปว่างั้น แล้วเราจะไปหาที่ไหนโอ้ยมันก็จะคลอดแล้วอ่ะ หมอผดุงครรภ์ก็ไม่มีเอายังไงดีพวกหนีไปแล้ว แล้วเราเคยไปเหรอ แวบเดียวไม่รู้ไปไหนแล้วเราก็เดินไปเดินมาหาส้วมหาไม่เจอทำยังไง สมัยก่อนเมื่อเป็นเด็กอยู่เรือข้าวอาแปะเขาบอกไม่เป็นไรอาตีเอ้ย อะไรบังไม่มีก็ไม่เป็นไรเอากระบุงสวมหัวหน่อย ไอ้พันนี้มันอายหน้าแต่ก้นอย่าไปอายมันเรื่องนี้เรื่องจริง ก็เดินไปเดินไปถ้าไม่มีจริงๆก็ที่โคนต้นไม้นี่แหละ โคนต้นไม้ก็ไม่ได้ทางเดินของเขาแล้วคนเป็นฝูงเลย คนไปเที่ยวอุทยานก็มีญี่ปุ่นมีฝรั่งเยอะแยะแล้วเราเป็นพระไทย โอ้ยทำอย่างนั้นเสียชื่อประเทศไทยแย่ ในนามประเทศไทยเอายังไงอะ แล้วก็4 โมงกว่าแล้วจะใกล้เพลแล้วก็เลยหมดโอกาส ยังมีปัญญาอยู่อาตมาก็เอาละ ก็ร่ายเวทคาถาทีเดียว ก็นึกมีคาถาอะไรไหมคาถาหาส้วมในมีไหมไม่มีอ่ะ เสร็จแล้ว อาตมานึกได้ ก็ร่ายเวทพระคาถาเนี่ยจะบอกคาถาให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสักเคกาเมจรูเปเอ้าชุมนุมเทวดาเลย ขอให้ถึงอมรินทร์เทวราชขอให้พระอินทร์ส่งทิพเนตรมาดูข้าพเจ้าณบัดนี้ ข้าพเจ้าเคยสร้างส้วมสร้างห้องน้ำไว้มาก เท่าที่เป็นเจ้าภาพนี่ 2,000 กว่าส้วมแล้วนะวัดอื่นด้วยนะไปเป็นประธานที่ไหนต้องสร้างวัดละ20ส้วมเป็นอย่างน้อย อานิสงส์สร้างส้วมของข้าพเจ้ามีแล้ว หากว่าข้าพเจ้าจะคลอดบุตรครั้งนี้ขอให้ร้อนถึงอมรินทร์เทวราช จงส่งมาตุลีเทพบุตรให้เทวาอารักษ์ทั้งหลายหย่อนส้วมมาให้ข้าพเจ้า ถ้าไม่หย่อนลงมาข้าพเจ้าจะคลอดเปื้อนผ้าเมื่อไหร่ข้าพเจ้ากลับไปวัดอัมพวันจะทุบส้วมทิ้งให้หมดเลยไม่เอาแล้วไม่ได้อานิสงส์เลยนะเอาไว้ทำไม ทุบทิ้งหมดแน่นอนทีนี้โยมมาวัดอัมพวันจะไม่เห็นส้วมเลยจะทุบทิ้งนะ ตอนนั้นก็ปวดจะตายแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งออกนะไอ้เนยแขกมันทำพิษน่ะโรตีมันทำพิษ อาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระฝากความรักไว้กับเราแล้วองค์อื่นเขาเคยฉันนะเขาเคยอยู่ศรีลังกาเขาฉันกันทุกวันเราไม่เคย ตอนเช้าฉันข้าวต้มวันนั้นไปฉันโรตี อาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระบอกจะเลี้ยงเต็มที่เลยนมมั่งเนยมั่งก็เลยท้องเสียอันนี้เรื่องจริง อาตมาก็ขออธิษฐานจิตว่าหมดปัญญาแล้วเดินไปเดินมา หน้านี้แดงยังเหงื่อการแตกเลยจะตายหิวข้าวยังทนได้แต่ไอ้พันเนี้ยทนไม่ได้ฮะ กินข้าวกลางถนนยังได้แต่พันนี้กลางถนนได้ฮะเปล่าไม่ได้แน่อาตมาก็ขออธิษฐาน ร้อนถึงเทวดาอมรินทร์เทวราช ส่งทิพเนตรมาดูเหตุการณ์ก็แจ้งใจว่าพระครูภาวนาจะคลอดบุตรแล้ว ว่าแล้วไม่ทันช้าก็ส่งมาตุลีเทพบุตรรีบเอาส้วมหย่อนลงไปเดี๋ยวนี้ กล่าวถึงบ้านเศรษฐีบ้านหนึ่งอยู่ที่หน้าอุทยาน สองสามีภรรยาคู่นี้เป็นเศรษฐีมีตึก3 ชั้น แล้วบ้านก็เป็นชาวพุทธเราสังเกตได้ว่ามีธงไขว้ ธงอันหนึ่งก็คือฉับพรรณรังสีธงอีกอันหนึ่งตราสิงห์ ถ้าบ้านนี้มีธงตราสิงห์อันเดียวไม่ใช่ชาวพุทธไม่คริสต์ก็อิสลามไม่มีอย่างอื่นอยู่คริสต์หรือซิก ถ้าบ้านไหนมีธงฉับพรรณรังสีจะบ่งบอกให้ทราบว่าบ้านนั้นน่ะเป็นชาวพุทธ สองสามีภรรยาเขาเกิดสังหรณ์ในใจก็เหลียวหน้าไปที่อุทยานอยากจะดูอุทยาน ก็มองไปพอดีเอ๊ะพระองค์นั้นเดินไปเดินมาทำไม เขาสังหรณ์อย่างนี้ อาตมาอธิษฐานอย่างนี้ขอให้ร้อนถึงเทวดา อาตมาได้สร้างส้วมไว้เยอะแล้วขออานิสงส์ให้แก่อาตมาบ้างเถอะมันจะคลอดแล้วจะทำยังไง ก็เลยทำให้เศรษฐีมองมาที่อุทยาน มันมีถนนผ่านกั้นไว้เท่านั้นนอกจากนั้นบ้านเขาก็ไม่ไกลนักเขาเห็นไม่ถนัดก็เรียกภรรยาเขาเอากล้องมาสิกล้องยาวๆส่อง แล้วเขาก็พูดกับภรรยาเขาว่าเอ๊ะพระองค์นี้เคยเห็น นั่งใกล้ๆกับเราที่ประชุมพุทธศาสนิกสัมพันธ์ ท่านเดินไปเดินมาทำไมเขาก็ส่องไปส่องมาเอ๊ะเหงื่อออกหน้าแดงนะ หน้าแดงชัดเชียวเดินไปเดินมาทำไมแล้วก็ไม่อยู่ที่ เขาก็ชวนกันสองสามีภรรยาข้ามถนนด่วนไปเลย ตรงไปหาอาตมาอาตมาก็กอดอกสะพายย่ามซะด้วย เขาก็เดินตรงมาส่งภาษาทันทีเขาส่งภาษาสิงหนเขาก็นึกว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ช่างเถอะและเขาให้ตามเขาไป สบายมากเลย เดินตามดิ่งไปเลยนี่ภาษาเดาภาษาใบ้เตรียมเรียนเข้าไว้บ้างตามดิ่งเข้าไปเลย พอไปถึงบนเรือนเขาก็ส่งภาษาเลยบอกให้เข้าห้องน้ำเข้าท่านี่ รู้ในที เทวดาสังหรณ์สถิตอยู่ในจิตใจเขาครบ ด้วยอำนาจบุญกุศลแล้วก็ส่งภาษาให้เข้าห้องน้ำ พออาตมาเปิดไฟปั๊บเขาส่งภาษาตามไปเลยให้ส่งน้ำด้วยว่างั้น อาตมาก็ปิดกลอนปั๊บโอ้โห ผ้าอาบก็มีผ้าเช็ดตัวก็มีสบู่หนึ่งก้อนแปรงสีฟันพร้อม แม่ทัศนาอยู่พักหนึ่งเหลียวมาอีกทีมีหนังสือพิมพ์ซะอีกมีอ่างอาบน้ำ อาตมาก็จับหนังสือดูแหมมันน่าอ่านจังเลย แต่วางอ่านไม่ออกภาษาศรีลังกา มีเก้าอี้นั่งอีกนะห้องใหญ่ติดแอร์ด้วยปูพรม อาตมาก็ตั้งสติไว้ได้เรียบร้อยก็คลอดบุตรได้อย่างสบาย ส้วมโถเสียด้วยนะนั่งสบายเลยนึกถึงพระ 4-5 องค์ป่านนี้จะไปอดเพลที่ไหนก็ไม่รู้ พอเห็นสบายเขาก็นึกถึงพวกแล้วแต่พวกเขาไม่นึกถึงอาตมาเลยจำไว้เชียวนะเวลาทุกข์ไม่เคยทุกข์ด้วยหนีเราซะได้ ทิ้งเราไปพวกนี้ไม่มีบุญ พอถ่ายเสร็จเรียบร้อยขอประทานโทษนะ สงน้ำมีผ้าอาบเสร็จมีอ่างน้ำเสร็จน้ำร้อนน้ำเย็นมีพร้อม อานิสงส์กุศลที่เราทำไว้ดลบันดาลอย่างนี้ พอสงน้ำเสร็จเรียบร้อยอาตมาก็ห่มผ้าเป็นปริมณฑล ออกมามีเตียงและปูพรมมีหมอนขวานนั่นแน่นี่ผลบุญไปไหนไม่อดอยากปากก็ไม่แห้ง ผลก็ไม่แล้งน้ำใจที่เราทำมา ออกมานั่งปั๊บเขาก็ส่งนาฬิกาข้อมือให้ดูเหลือ5 นาที เขาก็บอกว่าขออาราธนาพระคุณเจ้ารับภัตตาหารเพลที่บ้านข้าพเจ้าณบัดนี้ พวกอื่นนะอดเพลเลยสมน้ำหน้าอยากจะไม่คบคนดีอย่างเราเดินตามคนดีไม่อดเพลหรอก ทีนี้อาตมาก็นั่งไม่รู้ภาษากันหรอกใช้ภาษาเดา แต่รู้บ้างภาษาอังกฤษรู้บ้างแต่ก็ไม่มากพอพูดกันรู้เรื่อง กินอยู่ถ่ายนี่พอรู้แต่ว่าลึกซึ้งกว่านั้นไม่รู้ ถ้าเขาส่งภาษามากไปเราก็สมาธิซะและเดี๋ยวเขาพูดใหม่ก็รู้ต่อไป แม่มันต้องวิจัยประเมินผลแล้วก็เขาก็คุยอย่างดี เขาถามมาคำทำให้ตื้นตันในอุรา ว่าท่านเดินไปเดินมาทำไมถึงหน้าแดง เพราะเหตุนี้สิก็ชี้ไปที่ห้องน้ำเขาก็รู้เลยอ๋อปวดถ่ายเหรอเราชี้ไปที่ห้องภาษาใบ้เราเรียนมานานแล้ว เขาก็บอกว่าเอาละท่านที่เคารพนิมนต์พักผ่อนให้สบายบ้านผมไม่มีใคร ก็เลยรู้จักกันจนบัดนี้ชอบพอกันมาก เขาบอกว่าเดี๋ยวเย็นๆ 4:30 รถมาผมจะขับรถไปส่งท่านที่พักที่วัดอาจารย์ศรัทธาติสสะมหาเถระนะครับ เขารู้เพราะว่าเขาประชุมกับอาตมาด้วยไปนั่งใกล้ๆกันเขาจำอาตมาได้อาตมาจำเขาไม่ได้ พอคุยกับเขาเสร็จก็เอนหลังไปนิดนึงพอถึง 4:30 เขาขับรถไปส่ง ตอนหลังเหลืออีก2 วันจะกลับเขาบริการไปโน่นไปนี่ ให้รู้จักกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้นี่อำนาจบุญกุศลเป็นไปได้ดังที่กล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่อาตมาจะอธิษฐานแล้วส้วมจะหล่นลงมานะ แต่ขอให้ได้ความสะดวกในการบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างไว้ขอให้ร้อนถึงองค์อมรินทร์เทวราช ถ้าบุญมีจริงแล้วขอให้ข้าพเจ้าได้รับความสะดวกสบายด้วยเถอะ อย่างนี้ก็ทำให้เกิดความสะดวกทำให้เกิดสังหรณ์ใจเขาเรียกเทพสังหรณ์ ทำให้เศรษฐีนี่หันหน้ามาดูเราแล้วก็สนใจกับเรานี่เรียกเทพสังหรณ์เรื่องบุญกุศลนี่มีความจริงแน่นอน ขออำนาจบุญกุศลบันดาลบรรดาญาติพี่น้องผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ได้โปรดใส่ใจในการปฏิบัติพระกรรมฐานเป็นบุญญาเขตอันสำคัญด้วยทานศีลและภาวนา ทานนะสู้ศีลไม่ได้ เพราะเราบริจาคทานเหมือนกับไปเรือถ่อเรือพาย แต่หากว่ามีศีลด้วยนี่เหมือนสินค้าเราไปรถไวขึ้นหน่อย ถ้าเรามีภาวนาแล้วก็เหมือนกับสินค้าที่เราบรรทุกเครื่องบินด่วนจีเลยทันท่วงทีถึงพระนิพพานโดยพลัน ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆที่หลวงพ่อจรัญ ทิตะธัมโมวัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีท่านเล่าให้ฟังครับ